ที่นี่สมุทรสาคร เมืองประมง ดงโรงงานลานเกษตร เขตประวัติศาสตร์ ริมโขงชายฉลอง ถ้าปรารถนาความสุขจงสรรเสริญพระเจ้า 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 ฮ่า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  ใจร่าเริงเป็นยาอย่างดีขอบคุณพระเจ้า